สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอเบ็ดไม้ไผ่ ราคาถูกนะครับ ใส่ตามคันนานะครับ หรือว่าจะเป็น ตามแม่น้ำตามคลองตามบ่อนะครับ ใส่ได้หมดนะครับ ก็จะมีให้เลือกขนาด3ไซส์นะครับ อันดับแรกนะครับไซส์80นะครับ ไซส์80ไซส์80เราจะ มีความยาวของคันไม้ไผ่คือ80เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ดวงเบ็ด นะครับ จะเป็นเบอร์16นะครับ ส่วนเชือกนะครับหรือว่าด้ายนะครับ จะเป็น เบอร์6นะครับผม มาตรฐานส่งออกประเทศลาวนะครับ ส่วนอันที่2นะครับ เป็นคันเบ็ดไม้ไผ่ที่มีความยาว1เมตรนะครับ1เมตรนี้ก็จะมีดวงเบ็ดนะครับ จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ จะเป็นดวงเบ็ดเบอร์3นะครับ และส่วนเชือกหรือว่าด้ายนะครับ จะเป็นเบอร์9นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สินค้าหมดนะครับ กำลังทำอยู่ครับ ตัวนี้จะเป็นยาวที่สุดนะครับ เป็นแพ็คแล้วนะครับ จะเป็น เบ็ด ความยาว120เซนติเมตรนะครับ1เมตร20เซนนะครับ ตัวนี้เราจะ มีดวงเบ็ดอยู่ที่ มีดวงเบ็ดเบอร์2นะครับ แล้วเชือกจะเป็นเบอร์12นะครับจะใหญ่ขึ้นมานะครับ ตัวนี้เหมาะกับใส่แม่น้ำใหญ่นะครับ ตัวนี้ตัวยาว เมตร20เซนนะครับ สำหรับผู้ใหญ่นะครับ ตัวเล็ก80เซนนี่ เล็กใหญ่ผู้ใหญ่หรือว่าเด็กนะครับ จะได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเมตรหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ข้าวกำลังสวยนะครับ น้ำกำลังมานะครับปลาก็กำลังเยอะนะครับ ถ้าต้องการเบ็ด เอาไปใส่นะครับ หรือว่าทำคลิป เกี่ยวกับการทำมาหากินนะครับ สั่งไปใช้งานเลยนะครับ มีพร้อมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางทั่วไทยนะครับ พื้นที่ห่างไกลบวกอีก50 บาทนะครับ มัดหนึ่งนะครับ จะมีอยู่50หลัง50คันนะครับ จะไม่แบ่งขายนะครับ เพราะว่าค่าส่งมันเท่ากันนะครับ จะขายเป็น100คันขึ้นไปเลย จะขายเป็น100คันนะครับ มัดละ100นะครับ โอเคนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ